สวัสดีทุกคนอ,อยู่ที่นะคหรหลวงมิจฉาเนี้นฝนตกเนาะตกแต่วานนี้ตัวแรงมาเป็นนิยิๆตัวแรงว่าตอนดึกไม่ตกแหงนิดน,นึงเนาะเราบัาน,นี้หอดมาตอนเช้านี่ก็ตกลิ้นอยู่แบบนี้เลยทุกคนในหอปลายเดือนของปีอันนี้ฝนแรกของปี2ปันเ้า5เลยนี่ตกมาแบบนี้ต้นไม้ไปหญ่าอยู่เทียมค้าง,างก็เริ่มเจียวงามขึ้นมาคืนเลยเนาะ โอ้นี่เจ้าทับมกกังเอาไหมเห็ดใหม่แล้ยนี่การสัญจรในมือ่อฝนตกอยู่ในนคะรหลวงเชียงนนะตอนนี้ประมาณส0บโมงไปวันนี้สองห้าระบบทุกคนสองห้าเดือนสองระบบสองพันสองห้าโอ้นี่สายไฟตกสายไหมเนี่ย ดิไฟที่ขาเจ้าเนี่สิงโตอยู่นี่ นะส่เคเบิลที่นะ่นาจะเป็นสายเคเบิลใสยโทลคมตุ๊บปปแหงนาะลิ้นๆแบบนี้ để máy sẽ là cầm hèn cái bậc đô đô là Bước vào những cái chiếu sáng tay này mới phân tục cái метра такое มาณนี้สินะทุกคนขอบใจทุกท่านที่เข้าดีตมรับสมทุกคนพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปันนีเฮามมหับเคทเนาะอยู่สนามบินสำหรับคลิปนี้ทักทายเก็บบรรยากาศก็จะประมาณนี้ละ แต่เพียงความฝันอยากเห็นเวียงจันทรคอยเฝ้าฝันทุกวันเวลาศาสตร์นี้คงสิ้นบุญวาสนามีแต่คนเขาเกล่าวมางามนักหนา Toa sau ăn, ăn thèm minh khoản viêng chăn, đằng im ăn sụt sen ngâm ta thật luồng xuống thiên mê, sống kênh mương ếch ngâm thuốc lần งามโหพผ้าแก้วแสงวาวแววสวยเด่นงามตาสมดังที่ลือกันมาว่างามเนื้อฟ้าแดนไกลพอได้สมจนลืมทินทามาเห็นเวียงจันสุขสำราญเนือเมืองใดใด โสดใสืองหุ่มดังฟ้าอำภัยส่วนจิตใจไฟฝันบ่ลื งามทุกอย่างสุดพันละนางามโหพรแก้วแสงวาวแววสวยเด่นงามตาสมดังที่ลือกันมาว่างามเนื้อฟ้าแดน